สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูชญานิศ วงค์ทิมารัตน์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาหลักการเขียนโปรแกรมนะคะ รหัสวิชา สามศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หน่วยที่สามนะคะ ออกแบบผังงานและรหัสเทียม ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักผังงานหรือ flowchart กันก่อนค่ะ ผังงานนะคะ คือรูปภาพหรือสัญลักษณ์นะคะ ที่ใช้เขียนแทนขั้นตอนคำอธิบาย ข้อความหรือคำพูดที่ใช้ในอัลกอริทึม เพราะการนำเสนอขั้นตอนของงานให้เข้าใจตรงกันนั้น ระหว่างผู้เกี่ยวข้องด้วยคำพูดนะคะ หรือข้อความนั้นทำได้ยากมากค่ะ เมื่อใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์แทน มันจะง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ผังงานนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ผังงานระบบและผังงานโปรแกรมนะคะ ผังงานระบบคือผังงานที่แสดงขั้นตอนการทำงานในระบบอย่างกว้างๆ แต่ไม่เจาะจงลงในระบบงานย่อยค่ะ ผังงานโปรแกรมนะคะ คือผังงานที่แสดงถึงขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรม ตั้งแต่รับข้อมูล คำนวณ จนถึงแสดงผลค่ะ การเขียนผังงานนะคะ คือแผ่นภาพที่มีการใช้สัญลักษณ์ รูปภาพ และลูกศรที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม หรือระบบทีละขั้นตอน รวมไปถึงทิศทางของการไหลของข้อมูลตั้งแต่แรกจนได้ผลลัพธ์ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สัญลักษณ์เป็นคล้ายๆวงรี คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของผังงาน สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ สีน้ำเงินนะคะ คือจุดที่จะนำข้อมูลเข้าจากภายนอก หรือออกสู่ภายนอกโดยไม่ระบุชนิดของข้อมูล สีม่วงนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ การปฏิบัติงานหรือจุดที่มีการปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ อันต่อไปนะคะ สีฟ้าค่ะ คือการตัดสินใจหรือจุดที่ต้องเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ลูกศรทิศทางนะคะ หมายถึงทิศทางที่การดำเนินงานของโปรแกรมจะไปต่อค่ะ วงกลมนะคะ วงกลมหมายถึงจุดเชื่อมต่อของผังงานในหน้าเดียวกัน อ่ะ อันต่อไปนะคะ คือจุดเชื่อมต่อของผังงานที่อยู่กันคนละหน้าค่ะ ทั้งสองรูปนี้นะคะ เป็นการแสดงผลลัพธ์เหมือนกัน แต่อันแรกจะเป็นการแสดงผลลัพธ์ผ่านทางกระดาษ อันที่สองคือผ่านทางจอภาพค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ คือโปรแกรมย่อยค่ะ ประโยชน์ของผังงานนะคะ หนึ่ง ลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม และสามารถนำไปเขียนโปรแกรมได้โดยไม่สับสน สอง ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องและแก้ไขโปรแกรมได้ง่ายเมื่อเกิดความผิดพลาด สาม การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สี่ ทำให้ผู้อื่นสามารถศึกษาการทำงานของโปรแกรมได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากขึ้น วิธีเขียนผังงานที่ดีนะคะ หนึ่ง ค่ะ ใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดไว้ สอง ใช้ลูกศรแสดงทิศทางการไหลของข้อมูลจากบนลงล่างหรือจากซ้ายไปขวา สาม คำอธิบายในภาพสัญลักษณ์ผังงานควรสั้นและกระทัดรัด และเข้าใจง่าย สี่ ทุกแผนภาพต้องมีลูกศรแสดงทิศทางเข้าและออก ห้า ไม่ควรโยงเส้นเชื่อมผังงานที่อยู่ไกลมากๆ ควรใช้สัญลักษณ์จุดเชื่อมต่อแทน หก ผังงานควรมีการทดสอบความถูกต้องของการทำงานก่อนนำไปเขียนโปรแกรมจริง รหัสเทียมนะคะ หรือ pseudocode นะคะ เป็นคำสั่งที่จำลองความคิดเป็นลำดับขั้นตอน โดยใช้ประโยคภาษาอังกฤษอธิบายอย่างง่ายๆ ซึ่งรหัสเทียมไม่ใช่ภาษาโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ จึงไม่สามารถนำไปประมวลผลได้ ไม่สามารถสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน แต่เป็นการเขียนจำลองคำสั่งจริงแบบย่อๆตามอัลกอริทึมของโปรแกรม เพื่อนำไปเป็นแบบในการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ต่อไป ประโยชน์ของรหัสเทียมนะคะ เป็นเครื่องมือในการกำหนดโครงร่างกระบวนการทำงาน การเขียนโปรแกรม และใช้เป็นต้นแบบในการทบทวน ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาโปรแกรมของโปรแกรมเมอร์และนักวิเคราะห์ระบบค่ะ หลักการเขียนรหัสเทียมนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษที่เข้าใจง่ายในการเขียน ในหนึ่งบรรทัดมีเพียงหนึ่งประโยคคำสั่งเท่านั้น ใช้ย่อหน้าแบ่งการแสดงการทำงานเพื่อให้อ่านง่าย แต่ละประโยคคำสั่งให้เขียนจากบนลงล่าง และมีทางออกทางเดียว กลุ่มของประโยคคำสั่งอาจรวมเป็นหมวดหมู่แล้วเรียกใช้เป็นโมดูล รูปแบบการเขียนรหัสเทียมนะคะ ประโยคคำสั่งต่างๆที่ใช้ในการเขียนรหัสเทียมสามารถแบ่งออกมาเป็นกลุ่มย่อยๆ โดยลักษณะการใช้งานได้ดังนี้ การอ่านรับข้อมูล จะเป็น input output สามารถใช้คำสั่ง read input หรือ get ได้ การแสดงผลข้อมูลสามารถใช้คำสั่ง display print prompt หรือ write ได้ การกำหนดเงื่อนไขหรือการตัดสินใจ decision ใช้คำสั่ง if then การทำงานแบบวนซ้ำ ใช้ repeat Intel การทำงานแบบวนซ้ำด้วย while และ end while และอันสุดท้ายนะคะ การทำงานแบบวนซ้ำด้วย for end for สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ